ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เปิดให้เล่นเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีไฟล์ภาษาไทยมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เซิร์ฟไทยหรือว่า global อาจจะเปิดเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาใจดีก็อาจจะเดือนหน้า สาม เดือนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆสำหรับใครที่ยัง ไม่สามารถผูกบัญชีได้นะ เผื่อใครแบบเฮ้ยดาวน์โหลดมาแล้วล็อกอินบัญชีเกรดรี ไอ ดี แล้วได้ตัวละครที่ตัวเองต้องการแล้วใช่ไหมอ่ะอยากผูกบัญชีแล้วก็วิธีในการใส่โค้ดแล้วก็จะมาแจกโค้ดทั้งหมด สี่ โค้ดด้วยนั่นเองนะครับ ก็อันดับแรกเลยไปที่รูปฟันเฟืองด้านขวาล่างครับ สังเกตตรงนี้อ่ามันจะเป็นการตั้งค่า setting ต่างๆนะครับ มองไปมุมบนขวามือสุดครับ อันที่สี่เลยอ่าตัวสีส้มๆตัวนี้นะครับ คือการผูกบัญชีนะครับ กดคลิกเข้าไปเผื่อใครล็อกอินเกรดมันจะให้เราผูกอยู่ สี่ อย่าง ก็คือ Netmarble ไอ ดี นะ Google ไอ ดี Apple ไอ ดี แล้วก็ Facebook ไอ ดี นะ สี่ อย่าง ซึ่งข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยคือผูกได้แค่บัญชีเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นบางเกมเนี่ย มันสามารถผูกได้ สอง อัน อย่างเช่น เฮ้ย เราอยากผูกอีเมล แล้วคราวนี้เรารู้สึกว่า เออ มันเข้ายากว่ะ เราสามารถผูกบัญชีอีเมลธรรมดาได้ผูก Facebook ได้ใช่ไหม แต่ว่าของตัวเกม Seven Knights Re:BIRTH เนี่ย ผูกได้แค่บัญชีเดียวเท่านั้น แล้วมันจะห้ามผูกบัญชีอื่นซ้อนเลย เพราะฉะนั้นบังคับว่าแนะนำเป็นสมัครบัญชี Google แบบใหม่อะแล้วก็ค่อยมาล็อกอินดีกว่านะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าข้อสังเกตคือถ้าเราเคยเล่นแบบ เฮ้ย เราอยากล็อกอินตัวเกมเนี่ย แล้วเราใช้อีเมลแล้วเนี่ย มันไม่สามารถล็อกอินตัวซ้ำได้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไปสมัครใหม่เอามาประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็สุดท้ายคือการใส่รหัสโค้ดของขวัญนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เลยเห็นไหมรูปของขวัญครับ อ่า กดเข้าไปตรงนี้ โค้ดจะมีด้วยกันอยู่ สี่ โค้ดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแจกของอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือโค้ดหนึ่งเลย อ่า อ่า อันนี้เดี๋ยวขอ ขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่เปล่าวะเพื่อน โอเค ตรวจสอบนะครับ ก็คือกดสีแดง ฟึบ โอเค อ่า เราได้ของขวัญมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นโค้ดที่สองนะครับ กดสีแดงเหมือนเดิม ตรวจสอบเหมือนเดิม อ่า ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้เป็นโค้ดที่สามนะครับ โอเค กดยืนยันเหมือนเดิม ฮึบ เรียบร้อย อ่า สุดท้ายนะครับ นี่ กดยืนยัน ฟึบ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูว่าของเนี่ยได้อะไรบ้างเนาะ มันมีอยู่สี่โค้ดใช่ไหม
小先がね。
อ่า หลักๆ เฮ้ย ใบสุ่มเหรอ อ๋อ ใบสุ่มสี่ดาวครับ แต่ว่าเป็นสี่ดาว อ่า ไม่ใช่ระดับ แบบตัวสีส้มอ่ะอ่าเป็นตัวสีม่วงธรรมดาอ่าประมาณนี้ก็ยังเอามาใช้ผ่านด่านได้นะครับทอง สามแสน อ่าอ๋อเป็นทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละครนะระดับ น่าจะระดับสูงเลยนะอู้แพงนะสามสิบชิ้นแล้วก็กล่องกุญแจนะครับหกสิบดอกสามกล่องอ่าก็ถือว่าได้อยู่นะเออไม่ได้แย่นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะก็เดี๋ยวลองไปเปิดสุ่มดูนะครับว่าโชคดีได้อะไรบ้างโอ้อันนี้คุณเดโบเติมไปนี่หว่า ขอลองสักหน่อยดีป่าวะ อ่ะเดี๋ยวกดตัวนี้ครับ โอเคแล้วก็อันนี้มันไม่ได้มีตัว Seven Knights ไงมันเป็นตัวธรรมดาอ่าถ้าได้เซอินมาก็คือเรียกได้ว่าตันสิบสองดาวนะครับก็อ่ะลองดูได้ตัวไหน
악마 사냥 시간이다.
โอ้โหไอ้เหี้ย สมพรปากของแท้ ของแท้สิบสองดาวกูเหลือเชื่อ โอตันเลยครับตอนนี้คือน้องแม่งทะลุหลอดไปแล้วอ่ะแสดงว่ากาชาเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเอาเซอินออกก่อนเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวชิบหายกันหมดนะครับอ่ะเอาเป็นตัวไหนดีวะเอ่อตัวนี้ก็เก่ง อ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าเต็มคาราเบล แล้วก็ตัวที่ใช้ เอ่อเยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูอีกทีอ๋อตัวนี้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  ตัวนี้ตัวนี้ฟาร์มด่าน เอ่ออันนี้ออกโจ๊กเกอร์ อืม เอาตัว เอาตัวไหนดีวะ อีวานแล้วกันวะคือมันมันทำเล่นได้นะ อ่านี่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 กัน ไม่แน่ใจว่ากันพิษหรือว่าอะไรหรือเปล่า โอเค อ่ะ โอ้โหมีใบกระชายอีกเก้าสิบสองใบว่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวตีมือนะครับก็เรียกได้ว่าอ่ะมาตีบวกตัวโหโชคดี นิดนึง นะ ก่อนจากลานะครับนี่ เซอินสิบสองดาวตันแล้วนะครับของแท้เลยครับคือ damage ตอนนี้ดอกละ
악 마
สามแสนแล้วนะ
복수의 시간.
ดอกละสามแสนแล้วนะไปต่อไม่ได้แล้วนะได้น้องมานี่เหงาเลยนะโอเคก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ